สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ทุกๆ คน มื้อนี้ก็พาเพื่อนๆ มาพบกับช่องสุปลูกผักพรวนดินจ้า มื้อนี้เนาะก็จะพาเพื่อนๆ มารู้จักของต้นพริกหยวกจ้า ที่ว่าสุปลูกเองจ้าเพื่อนๆ นี่เป็นต้นพริกหยวกที่ว่าสุปีที่แล้วจ้า สุได้เอาซื้อต้นเพิ่น ต้นกล้าเพิ่นมาปลูก แล้วก็ได้เมล็ดพันธุ์เอง แล้วก็เอามาขยายพันธุ์ปลูกต่อของปีนี้จ้า ก็ต้นบ่ใหญ่จ้า เนี่ย ลักษณะเพิ่น ต้นเพิ่นกะเป็น เนี่ย เพิ่นจะบ่ค่อยใหญ่ให้สุปานใด บ่ค่อยจะสมบูรณ์ปานใดเนาะจ้า แต่ว่าเพิ่นก็เป็นหน่วยขึ้นมาให้สุอยู่ นี่เนาะ เนี่ย เป็นหน่วยที่ว่าเพิ่นก็เริ่มจะสุกแล้วจ้ะเพื่อนๆ เริ่มจะสุกแล้ว นี่เนาะ เดี๋ยวก็คงจะได้ขยายพันธุ์ต่อจ้ะ จะเป็นพริกหยวกแซ่บอยู่จ้ะเพื่อนๆ พริกหยวกนี่จะเอาเป็นหน่วยจั่งซี้ก็เอาไปกินได้เลยจ้ะเพื่อนๆ กินได้ หรือจะให้เพิ่นเป็นหน่วยแดงๆ สุกๆ จั่งซี้ก็เอาไปกินก็ได้จ้ะเพื่อนๆ แต่ว่าสุจะยังบ่กินจ้ะ จะเอาไว้เฮ็ดเมล็ดพันธุ์จ้ะ นี่เนาะ นี่จ้ะเพื่อนๆ มื้อนี้ก็มาแนะนำให้เพื่อนๆ รู้จักพริกหยวก ที่ว่าสุปลูกเองในสวนนะจ๊ะเนาะ เนี่ย เบิ่งหน่วยเพิ่นจ้ะเพื่อนๆ เริ่มงามละ นี่เนาะ กะปลูกกะรักษาเพื่อนๆ จ้ะ รักษาเพิ่น ผักแต่ละชนิดกว่าเพิ่นจะงอกขึ้นมาให้เฮาปลูก แล้วก็เอามาปลูกต่อ ก็ต้องใช้เวลาจ้ะ แล้วแต่เมล็ดพันธุ์ผัก หรือแล้วแต่ผักชนิดต่างๆ การเจริญเติบโตก็จะต่างกันเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ เพิ่นบ่เป็นดอกแล้วจ้ะเพื่อนๆ เพิ่นบ่เป็นดอกแล้ว แต่ว่าเพิ่นก็เป็นหน่วย เป็นหน่วยน้อยๆ นี่จ้ะ นี่เนาะ มื้อนี้ก็พาเพื่อนๆ มารู้จักกับพริกหยวกจ้ะ ที่สุปลูกเองในสวน อาจจะต้นบ่งาม แต่ว่าก็เพิ่นก็เป็นรูปเป็นร่าง เป็นลักษณะเป็นพริกหยวกมาให้เฮาได้เห็นอยู่จ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ นี่จ้ะ เนี่ยใบเพิ่นก็จะเป็นแบบนี้จ้ะเพื่อนๆ ใบของพริกหยวกก็คือใบของพริกต่างๆ ลักษณะอาจจะบ่คล้ายๆ กัน แต่บ่คือกันหลาย แต่ว่าก็บ่ได้แตกต่างกันปานใดดอกจ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ จ้า มื้อนี้ก็ พาเพื่อนๆ มารู้จักกับต้นบักพริกหยวกจ้ะ ที่สุปลูกเองเนี่ย เอาไปเฮ็ดได้หลายเมนูจ้ะ แล้วแต่ผู้มัก เอาไปผัดก็ได้ เอาไปต้มก็ได้จ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ แล้วแต่เฮ็ดได้หลายเมนู แล้วแต่ผู้มักจ้ะ จ้า มื้อนี้ก็มาแนะนำให้เพื่อนๆ รู้จักต้นของพริกหยวกจ้าเพื่อนๆ ขอบคุณมากๆ ค่ะ ที่รับชมคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ